ก่อนหน้านั้นทำเอาแฟนๆจิ้นกันหนักมากเลยทีเดียวสำหรับแหวนนิ้วนางข้างขวาที่คล้ายกันของว่าที่นายกอย่างทิมพิธากับสาวแอฟทักษอร แต่ทางด้านของสาวแอฟก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าเป็นแหวนส่วนตัวไม่ใช่แหวนคู่แต่อย่างใด เป็นเพื่อนกัน ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม พศ 2566 แฟนเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า คุณพิธาบอกว่าไม่รู้น้ำหนักหายไป 4 กิโลตั้งแต่ช่วงหาเสียง ฝากถึงคุณสรยุทธแซวดึงกางเกง จนไปชั่งน้ำหนัก พร้อมบอกที่มาของแหวน นิ้วนางข้างขวาเป็นแหวนพระที่ครอบครัวให้มา หลังเสร็จจากการแถลงข่าว คุณพิธาบอกว่าตั้งแต่ช่วงหาเสียง น้ำหนักหายไป 4 กิโล ฝากบอกคุณสรยุทธสุทัศนจินดา ผู้ดำเนินรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ที่แซวว่ากางเกงหลวมจนต้องดึง ไม่รู้เลยว่าน้ำหนักลดจนต้องไปชั่งน้ำหนัก ผมก็ไม่รู้ พอพี่ยุทธแซวปุ๊บ ผมก็เลยไปชั่งน้ำหนัก ปรากฏว่าน้ำหนักลดไป 4 กิโล คุณพิธากล่าว ผู้สื่อข่าวถามถึงการสวมแหวนที่นิ้วนางข้างขวา ว่ามีที่มาอย่างไร มูเตลูหรือเปล่า หรือหมั้นแล้ว คุณพิธายิ้มหน้าแดงออกอาการเขิน ก่อนกล่าวว่าเป็นแหวนที่ทางครอบครัวให้มา ซึ่งเป็นแหวนพระที่ทางบ้านนับถือ เป็นเรื่องของความเชื่อ